ไม้หนึ่งไฟหมดเลยใช่ไหมน่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับดวงและเต็นท์รถยนต์มือสองดวงดาวยุทธคาอีกแล้วนะคะเต็นท์รถยนต์มือสองจังหวัดนครสวรรค์รถสวยราคาดีที่ใครๆก็โดนใจ วันนี้นะคะดวงนำทุกท่านนะคะมาพบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่น Smart นะคะปี สองพันยี่สิบสาม สีเทาเกียร์ออโต้ดวงบอกได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยน้องมาพร้อมกับออปชั่นแน่นๆแล้วก็ดีไซน์สปอร์ตนะคะถ้าใครเนี่ยที่กำลังมองหานะคะรถใหม่ที่มีสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะแล้วก็คันนี้ดวงบอกได้เลยไมล์น้อยมากๆเลยนะคะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงและก็ราคาถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงเป็นแสนเลยนะคะคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับน้องสมาร์ทคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวกลางไม่ใช่ตัวเริ่มต้นไม่ใช่ตัวท็อปแต่ว่าออปชั่นมาครบแน่นๆเลยนะมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะด้านหน้าของน้องสมาร์ทนะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้สวยงามเป็นการดีไซน์แบบสปอร์ตมากขึ้นมาดูด้านข้างกันดีกว่านะด้านข้างเป็นแม็กคู่ตัวมาจากโรงงานเลยนะเป็นแม็กขอบสิบห้าเป็นแบบ two-tone ตัดเงาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ คันนี้นะคะมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกที่มือจับและคันนี้พิเศษสุดๆเลยว่ามีกุญแจมาให้สองดอกครบเรียบร้อยเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปดูดีไซน์และออปชั่นด้านในกันบ้างค่ะ มาค่ะเดี๋ยวตามดวงมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะว่าภายในของน้องสมาร์ทคันนี้เป็นแบบไหนนะคะอ่ะเริ่มกันที่นะคะภายในของน้องเนี่ยเป็นสีดำนะคะมีการตกแต่งด้วยสีเทาเงินนะตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะดูแลรักษาง่ายมากๆเลยแล้วตัวเบาะนะคะก็เดินด้ายสีเทาเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาอีกเรามาดูออปชั่นอย่างอื่นกันบ้างนะคะเริ่มจากที่ด้านนอกเลยกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะกระจกพับปรับไฟฟ้าขยับเข้ามาอีกนิดนะคะเราก็จะเจอ push start นะคะหรือว่าปุ่มกดสตาร์ทนั่นเองนะถัดลงมาอีกนิดนึงจะเป็นระบบ start stop นะคะใช้งานในกรณีที่เราติดไฟแดงนะคะเครื่องก็จะหยุดทำงานมันก็จะเป็นการประหยัดน้ำมันอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะอ่ะมาดูกันที่พวงมาลัยเลยนะคะพวงมาลัยของน้องสมาร์ทคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะแล้วก็มี multifunction ตรงพวงมาลัย อย่างที่ดวงบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆมาเดี๋ยวดวงสตาร์ทให้ดูนะคะว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับเลขไมล์ของน้องสมาร์ทคันนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะไมล์น้อยมากๆเลยนะคะมาดูกันที่คอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางเป็นเครื่องเสียงคู่ตัวเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะอ่ะก็ต่อโทรศัพท์ได้ใช้รับสายวางสายได้ด้วยแล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะอย่างที่ดวงบอกเลยมันใช้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะปรับเสียงขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะคะอ่ะก็ใช้งานง่ายมากๆเลยถัดลงมาอีกนิดนึงนะคะตัวนี้เป็น Air Auto นะกดปุ่มเดียวเย็นช่ำสบายใจ เป็นไงเย็นมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวรถ ลดพัดลมลงนิดนึงนะลงมาช่องด้านล่างนะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำเพราะว่าตัวนี้นะคะน้องเขาไม่ได้มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างจะเป็นที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะแก้วน้ำขวดน้ำนะคะวางของกระจุกกระจิกได้หมดเลยแล้วตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่ะถัดกันเข้ามาอีกนิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จไฟมันจะอยู่ตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้เลยนะคะอืมด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟหนึ่งจุดอ่ะจุดแรกก่อนนะอันนี้จุดแรกก่อนแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงเราจะไปดูกันว่าที่วางของเก็บของนะคะอ่ะเป็นลิ้นชักเก็บของนั่นเองนะดวงบอกได้เลยนะอย่างที่ดวงบอกแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะอันนี้เป็นสำเนาเล่มนะคะดวงจะติดไว้กับรถทุกคันนะคะลูกค้าที่เข้ามาดูรถหน้าร้านหรือว่าออนไลน์เนี่ยขอดูสำเนาเล่มได้เลยนะคะดูได้หมดเลยอ่ะอันนี้นะคะเป็นชื่อผู้ครอบครองลำดับที่สองเป็นชื่อของที่เต็นท์ดวงนะคะดวงบอกได้เลยว่าคันนี้มือเดียวป้ายแดงจริงๆไม่น้อยมากนะคะแล้วก็ถ้าใครได้คันนี้ไปนะถือว่าคุ้มค่าเลยเพราะว่า ตัวราคาน้องเขาเนี่ยนะลดจากป้ายแดงเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะป้ายแดงอยู่ที่หกแสนกว่าๆนะคะตอนออกห้างใหม่ๆหกแสนกว่าๆนะคะดวงขายอยู่ประมาณสี่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนเลยนะคะแล้วก็ได้รถใหม่ไม่น้อยสภาพแบบกริบมากเลยนะคะอ่ะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะของน้องคันนี้เนี่ยตัวน้องเนี่ยตัวฝ้าหลังคาเป็นสีดำนะคะมันก็จะทำให้แบบรถอะมันดูสปอร์ตแล้วก็คุมโทนมากๆเลยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันด้านความปลอดภัยของน้องก็มีมานะมีทั้ง เอ บี เอส นะคะหรือว่ามีทั้ง Airbag เจ็ด ตำแหน่งนะคะอ่ะเจ็ดลูกเจ็ดลูกเจ็ดตำแหน่งนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงพวงมาลัยคนขับนะคะผู้โดยสารด้านข้างแล้วก็มีตรงนะคะตรงเสาตรงนี้นะคะสองจุดแล้วก็เสาด้านหลังสองจุดอ่ะ ง่ายๆคือมีรอบคันเลยทีเดียวนะคะมีรอบคันเลยทีเดียว คันนี้บอกได้เลยนะว่าแบบคือฟังก์ชันมาครบเลยนะคะต่อให้น้องเนี่ยเป็นตัวกลางไม่ใช่ตัวท็อปนะคะแต่ว่าออปชั่นทุกอย่างนะคะมาเหมือนแบบตัวท็อปเลยนะคะเอาจริงๆเหมือนตัวท็อปเลยจริงๆนะคือครบมากๆเลยแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะถ้าใครเนี่ยต้องการหารถแบบวิ่งในเมืองวิ่งต่างจังหวัดนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นอีโก้คาร์ที่ใช้งานง่ายๆไม่จุกจิกกวนใจนะคะก็ต้องเป็นน้องสมาร์ทคันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะอ่ะดวงทดลองนั่งให้เลยนะก็กว้างขวางประมาณนึงนะคะแล้วก็หัวก็ไม่ชนกับหลังคาก็ยังมีพื้นที่ช่องว่างนั่งได้สบายนะคะอีกอย่างหนึ่งของน้องสมาร์ทคันนี้นะน้องเนี่ยมีตัวชาร์จไฟมาให้ด้านหลังด้วยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ต้องแย่งกับด้านหน้าเลยนะคะมีตัวชาร์จไฟมาให้ตรงนี้เลยเป็น Type C ด้วยนะเหมาะสำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆชาร์จได้เลยไม่ต้องมีการต่อสายต่ออะแดปเตอร์อะไรใดๆนะก็คือใช้สายชาร์จเนี่ยชาร์จได้เลยสะดวกมากๆเลยนะไม่ต้องไปแย่งกับด้านหน้านะอันนี้ก็คือเป็นออปชันอีกหนึ่งอย่างที่น้องสมาร์ทคันนี้มีมาให้เรานั่นเองนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะน้องสมาร์ทคันนี้เป็นห้าประตูหรือว่าแฮชแบ็กนั่นเองนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยก็มีสัญญาณภาพนะคะง่ายๆใช้งานง่ายเลยตัวด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะคะมีเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้นะคะที่เป็นเหมือนแบบเหมือน Kevlar นะคะเพิ่มความเท่ขึ้นมาความเท่ความสปอร์ตขึ้นมาเลยมาเดี๋ยวดวงเปิดภายในให้ดูกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะ พอรถรุ่นใหม่ๆนะคะมันก็จะไม่มียางอะไหล่แล้วเนาะมันก็จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะคะสำหรับน้องสมาร์ทคันนี้เนี่ยก็เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่เหมือนกันนะคะ ไว้ใช้ในเวลาที่เราฉุกเฉินอ่ะเป็นชุดซ่อมยางนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะได้อย่างที่ดวงบอกเลยเข็นของได้ใช่ไหมถามว่าเข็นของแบบไหนนะคะง่ายๆเลยเราพับเบาะได้พับเบาะแบบสี่สิบ หกสิบนะคะแต่ถามว่ามันระนาบไหมมันก็ไม่ได้ระนาบแบบอาจจะไม่ได้ระนาบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถพับเบาะได้ นี่เห็นไหมคะพับเบาะได้เวลาเราจะใช้ขนของวางของหรือว่าเราจะแบบไปต่างจังหวัดปิกนิกนะคะเราก็ใช้ขนของได้วางของได้หรือว่าใช้วางปิกนิกเป็นที่นอนก็ได้นะรถแบบขับในเมืองสะดวกเพราะว่าคันไม่ได้ใหญ่มากที่จอดรถสะดวกแล้วก็เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันขับต่างจังหวัดขับขนของได้นะคะก็ต้องเป็นคันนี้แหละคันนี้คุ้มมากๆเลยนะ มาค่ะตามดวงมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าน้องสมาร์ทคันนี้นะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะอ่ะมาดูกันเลยน้องสมาร์ทคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโก้คาร์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สภาพห้องเครื่องนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยของคราบเยิ้มคราบน้ำมันใด ๆนะคะ บ่งบอกว่าคือสภาพเดิมๆมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่ต้องการหารถที่สภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์นะคะ ไม่มีการแต่งเครื่องแต่งอะไรใด ๆนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ต้องเข้าตาแน่ๆและดูนะคะสังเกตได้เลยนะคะร่องรอยของน็อตนะคะ ยังไม่มีการถอดเลยนะ ดูสัญลักษณ์มาจากโรงงานนะคะ ครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีการถอดบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมมากๆเลยนะคะ ดวงรับประกันให้เลย และก็รถทุกคันในเต็นท์ของดวงนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะ ก่อนออกจากเต็นท์เนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบให้นะคะ ให้ลูกค้าไปใช้งานกันได้เลยยาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของน้องสมาร์ทกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวดวงขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะคะว่าเสียงแบบไหน อ่า เป็นยังไงคะสตาร์ทง่าย อ่า ดูเสียงของเครื่องยนต์น้องเขานะคะอ่ะ เห็นไหมคะ ดวงบอกได้เลย เสียงยังฟังเพราะเครื่องแน่นอยู่นะ ไม่มีไอไม่มีคราบอะไรเลยนะคะ ดวงบอกได้เลยว่าคันนี้เดิมมากๆจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องสมาร์ทคันนี้ของดวงสวยงามจริงๆนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่กำลังมองหารถใหม่ที่มีสภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ ออปชั่นแน่นๆ คุ้มๆ ได้ไมล์น้อยได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับน้องสมาร์ทคันนี้เนี่ยก็ยังได้รับโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถมฟรีค่าภาษีค่าพรบค่าประกันภัยรถค่าโอนค่าจัดสัญญานะคะ ดวงก็ยังแถมให้กับลูกค้าทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดออนไลน์ เราจะทำอย่างไรกันได้บ้างนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดออนไลน์นะคะ ดวงมีบริการเซ็นสัญญาและส่งมอบรถนะคะ ส่งมอบรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะ ลูกค้าสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงละแวกนี้นะคะ ที่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาดูรถได้เลย ทดลองขับที่หน้าร้านของดวงได้เลยนะคะ หน้าร้านของดวงอยู่จังหวัดนครสวรรค์เส้นนครสวรรค์กำแพงเพชรก่อนถึงตลาดหนองเบนหนึ่งกิโลเมตรนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยเนี่ยก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด หรือ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด แปด หก นะคะ โทรได้ทุกเบอร์ได้เลยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามกันได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่ต้องการหารถประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นอีโคคาร์แบรนด์จากโตโยต้าใช้งานง่ายไม่จุกจิกประหยัดน้ำมัน และราคาถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนนะคะ ก็ต้องเป็นน้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบสาม Smart คันนี้นั่นเองนะคะ